สวัสดีค่ะ ในชีวิตของทุกคนต่างต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่รู้สึกท้อแท้ เหนื่อยล้าหรือรู้สึกว่าเราไม่สามารถไปต่อได้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เราสามารถเรียนรู้จากเดนเซล วอชิงตัน นักแสดงชื่อดังที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลก นั่นคือคำพูดอันทรงพลัง และเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ I am going to win หรือฉันจะชนะ คำนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่คำพูดธรรมดาค่ะ แต่เป็นคำที่สร้างพลังและทัศนคติในการต่อสู้ เพื่อชัยชนะในชีวิต ไม่ว่าจะเผชิญกับอุปสรรคหรือความล้มเหลวใดๆก็ตาม เดนเซลเชื่อว่าในการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต ทุกคนต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองก่อน การเริ่มต้นด้วยการเชื่อว่าคุณจะชนะ และมุ่งมั่นที่จะไปถึงเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุด เขาเล่าว่า เมื่อเขาก้าวเข้าสู่โลกของการแสดง เขาไม่มีอะไรเลย นอกจากความมุ่งมั่นและความเชื่อว่าเขาจะทำได้ หลายต่อหลายครั้งแม้จะมีคำปฏิเสธมากมายจากผู้ผลิตภาพยนตร์ แต่เขาก็ไม่เคยยอมแพ้ เพราะเขาเชื่อในตัวเองและความสามารถของตัวเองค่ะ เดนเซลเคยกล่าวว่า คุณต้องเชื่อว่าคุณจะชนะ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคหรือความล้มเหลวมากแค่ไหน เมื่อคุณเชื่อมั่นในตัวเองและตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน สิ่งที่ตามมาคือพลังในการเผชิญกับทุกสถานการณ์ ความมั่นใจในตัวเองจะช่วยให้คุณสามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ แม้ว่าทุกอย่างจะดูเหมือนยากและท้าทายเพียงใดก็ตาม สิ่งสำคัญที่เขาพูดถึงในคลิปนี้ คือการตั้งเป้าหมายในชีวิต ถ้าคุณไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน คุณก็จะเหมือนกับการเดินทางโดยไม่มีจุดหมาย เขากล่าวไว้ว่า คุณต้องมีเป้าหมายในชีวิต คุณต้องรู้ว่าคุณจะไปที่ไหน เพราะถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะไปที่ไหน คุณก็จะไปทุกที่ คำพูดนี้เตือนเราว่า หากไม่มีทิศทางในชีวิต มันยากที่จะไปถึงความสำเร็จ เป้าหมายจึงเป็นเหมือนแผนที่ที่นำทางคุณในทุกการตัดสินใจที่สำคัญในชีวิตค่ะ แต่ในเส้นทางของการไปสู่ความสำเร็จ ความล้มเหลวเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เดนเซลยังพูดถึงความสำคัญของการเผชิญหน้ากับความล้มเหลวว่า ไม่ต้องกลัวที่จะล้มเหลว เพราะความล้มเหลวคือการเรียนรู้และการเติบโต การล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นโอกาสในการเรียนรู้และการพัฒนาตัวเอง การที่คุณกล้าที่จะล้มเหลว ทำให้คุณสามารถกลับขึ้นมาใหม่ได้ด้วยความแข็งแกร่ง และภูมิปัญญาที่มากขึ้นค่ะ และถึงแม้ว่าเราจะเจอกับความล้มเหลวในช่วงแรกๆ สิ่งที่สำคัญคือการไม่ยอมแพ้ในยามที่รู้สึกท้อแท้ เดนเซลกล่าวว่า ความมุ่งมั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณทำสิ่งที่ถูกต้องในเวลาที่มันยากที่สุด ในช่วงที่ทุกอย่างไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง เขาบอกว่าความมุ่งมั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณทำสิ่งที่ถูกต้องในเวลาที่มันยากที่สุด เมื่อคุณยึดมั่นในความมุ่งมั่น และกลับมายึดมั่นในเป้าหมายของคุณ สิ่งนั้นจะเป็นพลังผลักดันให้คุณทำต่อไป แม้ว่าจะมีอุปสรรคอยู่ข้างหน้าค่ะ ในทุกๆก้าวที่คุณทำ คุณจะพบว่าการเชื่อในตัวเองและการไม่ยอมแพ้ คือสิ่งที่ทำให้คุณแตกต่างจากคนอื่น คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่หลีกเลี่ยงความล้มเหลว แต่คือคนที่มีความกล้าที่จะล้มเหลว และลุกขึ้นมาทำใหม่อีกครั้ง เขาย้ำว่าความสำเร็จไม่ได้มาจากการหลีกเลี่ยงความล้มเหลว แต่มาจากการที่เรายังยึดมั่นและไม่ยอมแพ้ การที่เรายังคงเดินหน้าและไม่ยอมแพ้เมื่อเจออุปสรรค จะนำไปสู่ความสำเร็จในที่สุดค่ะ เดนเซลแนะนำให้เรามีความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างไม่มีข้อสงสัย เขาบอกว่า เชื่อมั่นในตัวเอง เพราะเมื่อคุณเชื่อในตัวเอง โลกทั้งใบก็จะเริ่มเชื่อในตัวคุณ การเชื่อมั่นในตัวเองคือพื้นฐานของการเติบโต ไม่ว่าจะเจอความท้าทายใดๆ ความเชื่อนี้จะช่วยให้เรามีพลังในการก้าวไปข้างหน้า และเอาชนะอุปสรรคที่ขวางหน้าได้ เดนเซลทิ้งท้ายว่า การจะชนะในชีวิตนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นเพียงแค่การเอาชนะผู้อื่น แต่เป็นการเอาชนะตัวเอง การที่เราสามารถก้าวผ่านความท้อถอย และความลังเลในตัวเองได้ คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นคือการชนะที่แท้จริงในชีวิตค่ะ คำพูดที่ว่า I am gonna win หรือฉันจะชนะ เป็นการยืนยันตัวเองว่าเราจะชนะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ถ้าคุณเชื่อมั่นในตัวเองและไม่ยอมแพ้ คุณจะสามารถไปถึงความสำเร็จที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ การใช้คำพูดที่ทรงพลังเช่นนี้ ช่วยให้เราเชื่อว่าไม่ว่าเราจะเผชิญกับอะไร ความสำเร็จจะอยู่ไม่ไกล แค่เพียงการมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ในทุกๆสถานการณ์ที่เราเจอ ขอบคุณค่ะ